สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะตอนนี้เราก็อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งพ่อกับแม่เพิ่นตำสาดเนาะพี่น้อง นี่เนาะตอนนี้เพิ่นก็กำลัง ตำได้น้อยเดียวเนาะ หาก็เริ่มเฮ็ดมื้อเช้านี่แหละพี่น้อง มาก็วนซมแซวอยู่เนาะ ตอนนี้ก็บรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะพี่น้องพ่อกับแม่เพิ่น อันน่ะตำเนาะลงมือเฮ็ดพี่น้อง หลายหลายปีจึงได้เฮ็ดเนาะ แต่หลายหลายปีขึ้นหลังนะ เอาพือเอาเตยเฮ็ดทุกปีเนาะ แล้วก็ขาดไปหลายหลายปีบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเราบ่มีเตยแล้วก็บ่มีพือตำเนาะมาปีนี้เพิ่นก็ได้เอาพืออยู่ในนาแหละพือ ในพายเทิงหั้นเนาะน้อยเดียวเพิ่นก็ได้ถอนเอาตอนมันยังอ่อนแล้วก็มาตากแห้งมาซอยซอยตากแห้งแล้วก็มา แหย่ คนหนึ่งแหย่คนหนึ่งตำเนาะ หรือว่าถ้ามีสองคนก็ สองคนแหย่ นั่งคนละข้างกันแหย่สับไปสับมามันก็สิไวเนาะพี่น้อง บักเบอร์เกอร์ บักเบอร์เกอร์ บักมุมมุม หมาก็นั่งเฝ้าอยู่ อันนี้ก็ เป็นเชือก เชือกก้อบ้านเรานี่แหละ ตำตำเนาะสาดที่เราปูนั่งปูนอนนี่แหละพี่น้อง นี่แหละ เชือกที่เพิ่นเอาตำก็ จักเขาฮ้องว่าเชือกพิสังอันนี้ เส้นน้อยน้อยเหลืองเหลืองนี่แหละพี่น้อง <laughs> หมาก็สี่โตห้าโตวนอยู่ บักโดโด้แฮ่งคักไปนอนอยู่พื้นอะนะโอ๊ยเชือกสิขาดไอ้น้อโดโด้
เฮ้เชือกขาดต่อยากได้
เชือกขาดนี่ต่อยากแท้ใด
ลูก
มันได้อันนั้นแหละมันได้กางแล้วมันขาดนี่โอ๊ย
อ้า ขาดนี่ต่อยากยากได้ ง่ายไปต่อ กลางตรงนี้
ไล่โลดแฮ่งโมกอยู่
นี่ออกไปดู
ตำสาดบ้านเรานี่แหละ เอาพือเอาเตย เตยน้ำเตยป่า ดีดีขี่เตยน้ำเด้อค่ะดิ
น้องคนเห็นนะจะเอาปุ๊กเอาบ้าน
ไปนั่งไปนอนเฮ็ดหยังมันน้ำเด้อค่ะเอ้ยอีดีดีบ่รู้จักซะว่าน้ำอันนั้นเพิ่นคิดว่า พิสังเพิ่นจั่งสิไปนอน
แล้วเขา
เพื่อสิแล้วเนาะพี่น้อง พู้บักยาวยาวหนึ่ง วิดตีนวิดหัวเลยเนาะ บ่ได้สั้นได้สาได้บักยาวยาวหนึ่ง กายหัวกายตีนคนนอน
เรียกคือที่ประตูบ่ได้ดอกมัน
โอ๊ย บ่แล้วดอก สองมื้อต่อผืนพู้นแหละ คันมื้อใดต่ำช้าช้านี่ก็สามมื้อพู้นแหล้วพี่น้อง กว่าสิได้สะ สาดผืนหนึ่งเนาะ เป็นสีสี สีฟ้า สีอั่นแดงนี่ก็ย้อมเอา ย้อมสีเอาเพื่อให้มันงาม
ดีมันกิน อืมเอาปู เอาไป
สีบ่ค่อยกิน มันเลยอยากจืดจืดแหน่เนาะ สีนี่ สีแดงกับสีอั่นเขียว
ลายตัวมากิน ลายกำพวก
วันเสาร์ให้น้องแพรวมาแหย่ให้
สองคนแหย่คนละข้างผู้หนึ่งเอากกผู้หนึ่งเอากกเลยแหย่ไปแหย่มา อันนี้มัน ผู้เดียวแหย่ เต่านั่นเต่านี่อยู่ เต่ามันจะไป ไปเอากก เอาสี มันสีสีนั่น
ตำแล้วก็ตัดออกเนาะพี่น้องเอ้ย ตัดออกแล้วก็เอาไปตากให้มันแห้งแห้ง เราก็เก็บไว้นอน เก็บไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นี่เนาะ
นี่ยืดอยู่เลย
คันซื้อก็แพงอยู่เดะพี่น้อง แต่บ่รู้ดอกว่าผืนจักร้อย จักบาท
คือละสาวพันอาบาย
ผืนละซาวปลายพันเงิน เงินกีบ เงินบาทนี่ก็พู้นแหล้วเกือบร้อยพู้นแหล้วพี่น้อง
เขาบ่ขาย โอ้โหเขาบ่ขาย
เขาบ่ขาย
อืมคือสาวพันเขาบ่ขาย
มันถูกบ่ซาวพัน
พื้นใหญ่สมีบ่ได้เนาะ
ผืนใหญ่ส่ำนี้ประมาณร้อยกว่าสองร้อยพู้นบ่จักเนาะ เพราะว่ามันก็เฮ็ดยากเดะ เพื่อมันสิเอาผือเอาเตยได้
สามสี่ สามเจ็ดนะใช่ว่าสามสี่ สีแดง
สีย้อมก็มีแต่สองสีอันนี้นี่บ่ ยามใดต่ำ ปีใดต่ำก็คือมาเห็นแต่สองสีอันนี้
สี สีสีร้าน ลง ลงหมดสี่
อยากให้มันอ่อนก็อบใส่ถุงยางไว้แล้วก็ฉีดฉีดน้ำใส่เนาะ มันจั่งอ่อนเวลาเราแหย่เข้าไปในหั้นในเชือกอะ เราต่ำ พับพับเข้าไปมันบ่หักบ่ขาด เพราะว่ามันชุ่มน้ำ
คือยาวอยู่แต่บ่ได้กลางสุด ยังน้อยบนเหบนละแก้ว กลางสุด
ส่ำนี้แหล้ว อันนี้ก็ผืนบักใหญ่หนึ่งแหละ เอาหยังใหญ่กะเดี้ยกะด้อ ส่ำนี้ก็ใหญ่แล้ว เนาะโดโด้เนาะ โดโด้ขี้ตาเปียก อันนี้ก็แม่นพี่น้อง กกผือที่มันเกิดอยู่บ่อนมีน้ำ บ่อนดินทรายดินหยัง แต่กี้นี่แฮ่งหลายเนาะ เต็มหนอง มาเดี๋ยวนี้มันถูกยาฆ่าหญ้าแล้วก็ดินถมมานี่มันก็เลยตาย ดับไปเป็นเท่าใดปี จึงเริ่มเกิดใหม่ เกิดใหม่ก็บ่ได้หลายปานใดดอก เราก็มันป่งขึ้นมาเราก็ดึงดึงเอา ก็ซอยซอยเอาเนาะ ปกติลำมันสิส่ำโป้มือนี่ โป้ตีนโป้มือนี่ อันนี้เราซอยซอยมันก็เป็นเส้นน้อยน้อย ซอยแล้วก็ไปตากแดด พอเราสิมาตำ เราอยากได้สีหยังเราก็ซื้อสีมาย้อมเอาเนาะ ย้อมแล้วก็ตำสาด สับสีกัน สีขาว สีแดงสับกันมันจึงงามเนาะ คันเอาแต่สีขาวสีมันเองนี่ก็บ่คือ บ่งามอีก อยากให้มันอ่อนก็ไปจุ่มน้ำ จุ่มน้ำแล้วก็อบใส่กระเป๋า ใส่ถุงยางไว้ คือแบบนั้นน่ะ บัดแหย่เข้าไปคนหนึ่งก็ตำ ตำแล้วก็ไพ ไพข้างมันพร้อม หยิบหยิบข้างมันพร้อม เพื่อบ่ให้มันหลุด หลังจากที่ตำแล้วก็ตัดส้นที่มันเหลือในข้างหั้นออก แล้วก็มันก็สิงาม สิเรียบบัดนี้ ตัดออกแล้วก็ไปตากแดดให้มันแห้งแห้งก่อน จึงเอาใส่กระสอบไว้ เก็บไว้ดีดี ยามมีงานมีหยังก็เอาออกมากาง เอาออกมาปูมากาง ให้แขกให้คนนั่งอยู่เทิงเรือนเนาะ ปูนอนก็ได้ ปูนั่งปูนอน ปกติมันต้องมีสองคนเนาะพี่น้อง ปกติมันต้องมีสองคนนั่งเนาะ สองคนแหย่ นั่งคนละข้าง มันจั่งไว <laughs> แหย่บ่ถูกร่องมันกระโดดลงพื้นพู้นแหละ มันบ่ไปตามเส้นตามรูแข้วผือ มื้อนี้ก็ลมลมเนาะพี่น้อง หนาวยังอีก หลายหลายมื้อเป็นทิดสองทิดพู้นแหละจั่งสิเซา หนาวเหิงแล้วบัดนี้ ที่ผ่านมายังว่าหนาวสี่ห้ามื้อก็เซา พู้นแหละ สองมื้อสามมื้อพู้นแหละจั่งสิแล้วผืนนี้ค่ะ
เดียว ลงออก ทำมันก็เฮ็ดบัก นั่งเยียงไว้
วักโดโดวักโดโดวักโดโดหน้าตา
มีเรื่องของกระโบ บังกูเด็ดแนมตาหลังนะ
บัดนี้ก็มาเบิ่งดอกแคเนาะพี่น้อง ดอกแคบ้านนี่แหละ ขาวโกนโพนอยู่สามกก บ่มีไผเอาไปกินบ่มีไผเอาไปนึ่งเลย คนในเรือนนี่เพิ่นก็บ่อยากเนาะกินมันก็เจ็บท้องพี่น้อง กินนึ่งกินมันพิษกระเพาะเด้ดอกอันนี้เนาะ ดอกแคป่าดอกแคขมผัดบ่เป็นหยัง ดอกแคขาวอันนี้ผัดกินผัดเจ็บท้อง เออ แนวนี้ก็มีเนาะพี่น้อง บางคนเพิ่นบ่มีเพิ่นก็อยากแท้เดะนี่ เอาไปแกงใส่กบใส่เขียด กินกับป่นหั้นป่นนี่นึ่งกินเนาะ หมากอ่อนอ่อนมาแนวนี้ก็ โอ้ย เอาไปตำกินได้เดะหมากบัดนี้ ตำใส่แม่มดแดงพี่น้อง หลายคนก็คือสิบ่เคยกินดอกเนาะ เมนูสุดแปลก ตำหมากแคอ่อนใส่ อั่น แม่มดแดง นี่หมากอ่อนอ่อนมันนี่นึ่งกินแซ่บแท้เดะนี่แซ่บกว่าดอกมันอีก โอ้ หลายแท้ๆพี่น้องเอ้ย ก็เอาแหละเนาะ สาวแพนก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้บัดนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สาดผืนนี้ก็คือสิหลายมื้อพู้นจั่งสิแล้ว แหย่คนเดียวเนาะแม่เพิ่นแหย่คนเดียว คันว่ามีสองคนแหย่นั่งคนละข้างกันนะ แล้วไวอยู่ตำหมดมื้อหมดวันก็น่าจะแล้วเนาะพี่น้อง ได้อั่นมื้อละผืนมื้อละผืนแต่นี่หากะกางแล้วหว่างเที่ยงนี่เนาะแหละ เพิ่งตำคือสิสองมื้อพู้นแหละจั่งสิแล้วพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราพี่น้อง คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี